บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เมื่ออัลลอฮ์พูดถึงมัสยิดอัลอักซอ มัสยิดอักซอเนี่ยถูกระบุในอัลกุรอานนะครับแปลกมากเลยอยู่ในสุเราะห์อัลอิสรออิสรอเนี่ยแปลว่าการเดินทางยามค่ำคืนจากมัสยิดฮารอมไปยังมัสยิดอักซอแต่ว่าอีกชื่อหนึ่งของสุเราะห์อิสรอเนี่ยชื่อว่าสุเราะห์บานีอิสรออีลบางคนอาจจะยังไม่ทราบเป็นสุเราะห์ ที่17ในอัลกุรอานนะสุเราะห์บานีอิสรออีลหมายถึงว่าอัลลอฮ์ได้พูดถึงบานีอิสรออีลแต่ว่าจุดเริ่มต้นของสุเราะห์นี้เนี่ยได้พูดถึงการเดินทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากมัสยิดฮารอมไปมัสยิดอักซอแล้วก็ขึ้นมิอรอจ อิสรอแล้วก็มิอรอจเพื่อไปรับบัญญัติการละหมาด5เวลาแสดงว่าการละหมาดของผู้ศรัทธา5เวลาเนี่ยมีความผูกพันกับมัสยิดอักซอที่ตอนนี้เนี่ยกำลังถูกอะไรนะยึดครองโดยยิวโดยตรงอันนี้มันเกี่ยวกับหลักศรัทธาของผู้ศรัทธาที่จำเป็นจะต้องเอาใจใส่กับเรื่องราวหรือแม้แต่เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นที่ปาเลสไตน์ในขณะนี้ก็ตามเดี๋ยวผมจะอ่านให้พี่น้องได้ฟังแล้วก็ได้ถอดบทเรียนบางอย่างทำให้เราตระหนักถึงเรื่องราวของมัสยิดอักซอที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมซุบฮานัลลซีอัสรอบิอับดิฮิไลลัมมินัลมัสยิดิลฮารอมอิลัลมัสยิดิลอักศอลลซีบารักนาฮาวละฮูลินุริยะฮูมินอายาตินาอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลบะซีรความว่ามหาบริสุทธิ์หรือความบริสุทธิ์จงมีแด่ผู้ที่ได้ให้บ่าวของพระองค์เดินทางไปถึงอัลลอฮ์ผู้ที่ให้บ่าวของพระองค์เดินทางในยามค่ำคืนจากมัสยิดฮารอมมัสยิดฮารอมก็คือเมืองมักกะฮ์ อิลันมัสยิดอักซอไปยังมัสยิดอักซอคำว่ามัสยิดอักซอเนี่ย ความหมายนะแปลว่ามัสยิดอันไกล ขณะนั้นเนี่ยยังไม่มีมัสยิดที่มะดีนะห์ แต่อุลามะบางท่านได้บอกว่านี่คือมุอญิซาตของอัลกุรอานที่บอกถึงนัยยะแห่งมัสยิดมะดีนะห์ก็คือมัสยิดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในอิสลามเนี่ยมีมัสยิด3แห่งที่สำคัญ1ก็คือมัสยิดฮารอม และ2ก็คือมัสยิดอักซอมัสยิดฮารอมเนี่ยละหมาดได้100,000เท่ามัสยิดอักซอละหมาดได้500เท่าขณะนั้นยังไม่มีมัสยิดมะดีนะห์นะ มัสยิดนบียังไม่มีแต่ว่าในอายะห์เนี่ยบอกถึงนัยยะถึงมัสยิดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะอัลลอฮ์บอกว่าจากมัสยิดฮารอม ไปยังมัสยิดอัลอักซอคือมัสยิดที่ไกล แสดงว่ามีมัสยิดอัตนา มีมัสยิดที่ใกล้เพราะจากมักกะฮ์อยู่ทางตอนใต้ ทางตอนใต้ทางเหนือนี่ก็คือมัสยิดอักซอและส่วนอยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือมัสยิดนบวีซึ่งละหมาดได้ 100,000 เท่าละหมาดได้ 1,000 เท่า 100,000 คือมัสยิดฮารอม 1,000 คือมัสยิดนบีและ1และ500ก็คือมัสยิด อักซอนั่นเองดังนั้นนี่คืออายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงการอิสรอมิรอจถามว่าอิสรอมิรอจทำไมต้องเดินทางจากมัสยิดฮารอมไปมัสยิดอักซอก่อน คำตอบก็คือเพื่อนบีไปปฏิบัติภารกิจบางอย่างเนื่องจากนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นลูกหลานของนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม นบีอิบราฮิมเนี่ยมีลูกสองคนที่เป็นนบีใช่ไหมครับคนแรกจากภรรยาคนที่สองคือนบีอิสมาอีล คนที่สองจากภรรยาคนแรกก็คือนบีอิสฮากแล้วก็มีหลานอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือนบียากูบ แล้วก็นบียูซุฟอันเนี้ยสายตระกูลของนบีอิสฮากเนี่ยอัลลอฮ์ได้ให้ลูกหลานของนบี ยากูบเนี่ยเป็นบันิอิสราเอลเนี่ยเยอะแยะมากมาย นะฮะและนี่ก็คือที่มาต้นตระกูลของบันิอิสราเอลก็คือจากนบียากูบหลานของนบีอิบราฮิมอะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลามแต่ทีนี้เนื่องจากบันิอิสราเอลเนี่ยดูแลนบีและรอซูลไม่ได้ อัลลอฮ์ให้นบีและรอซูลมาเยอะมากพวกเขาเนี่ยก็ได้อะไรนะฮะเข่นฆ่าทำร้ายพูดจาดูถูกเยาะเย้ยบรรดานบีและรอซูลของพวกเขาเองจนกระทั่งนบีซักริยาพวกเขาเข่นฆ่านบียะฮยาพวกเขาเข่นฆ่าจนกระทั่งนบีอีสาอะลัยฮิสสลามพวกเขาจะฆ่าแต่อัลลอฮ์ยกขึ้นไปก่อน คนสุดท้ายของบันิอิสราเอลนบี อีสาหรือพระเยซูเนี่ยอัลลอฮ์ยกขึ้นไปก่อนและอัลลอฮ์เปลี่ยนฝั่งนบีคนสุดท้ายเนี่ยมาให้เป็นฝั่งของอาหรับฝั่งของนบีอิสมาอีลซึ่งเป็นลูกของนบีอิบราฮิมเหมือนกันดังนั้นเนี่ยนบีมูฮัมมัดเปลี่ยนสายแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะจะให้ท่านนบีมูฮัมมัดเป็นต้นไปเนี่ยเป็นคนดูแลปกครองดูแลโลกนี้นบีรอซูลเนี่ยมายังกลุ่มชนต่างๆเพื่อมาดูแลปกครองโลกนี้ตามภารกิจที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบหมายแต่นบีสุดท้ายคือนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่ท่านจะอพยพไปมะดีนะห์อัลลอฮ์ให้ภารกิจสำคัญมากคือไปรับบัญชาการละหมาดแต่แทนที่จะจากมักกะห์ขึ้นไปหาอัลลอฮ์เลย ทำไมอัลลอฮ์ให้อิสราไปที่เมืองอักซอก่อน เพราะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะได้บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างมัสยิดฮารอมกับมัสยิดอักซอและมัสยิดมะดีนะห์เนี่ยสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาในยุคสุดท้ายและเช่นเดียวกันนบีมีรายงานนะครับว่าท่านได้ไปนำละหมาด กับบรรดานบีและรอซูลทั้งหมดเลย เหมือนกับเป็นการรับไม้ต่อจากบรรดานบีและรอซูลว่าในยุคสุดท้ายนี้ฉันได้รับภารกิจจากอัลลอฮ์ให้อะไรให้มาดูแลโลกนี้ทั้งสากลโลกเลยทั้งโลกโลกทั้งใบนี้ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นนี่คือนัยยะสำคัญมากๆและมันเกี่ยวกับการละหมาดของเราดังนั้นการละหมาดของเราที่เราเคยผินหน้าไปทางบัยตุลมักดิสหรือมัสยิดอักซอนะและตอนหลังเนี่ยเปลี่ยนมาทางบัยตุลลอฮ์ แล้วก็ story การละหมาดฟัรดูห้าเวลามันเกี่ยวพันโดยตรงกับมัสยิดอักซอเราจะลืมกอดียะตุลอักซอไม่ได้ ดังนั้นนี่ก็คือเนื้อหาส่วนหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอกับพี่น้องทุกคนเราจะได้เข้าใจความเป็นมัสยิดอักซอสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งที่3ถ้าความประเสริฐนะอันดับที่3รองจากมัสยิดนบีและก็มัสยิดฮารอมและนี่คือเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงมัสยิดอักซอผมอยากจะให้พี่น้องได้แชร์คลิปนี้ออกไปมุสลิมทุกคนจะได้ตระหนักว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องอะกีดะห์โดยตรงแผ่นดินปาเลสไตน์ในปัจจุบันนี้ก็คือส่วนหนึ่งในมัสยิดอักซอเนี่ยเป็นแผ่นดินสถานที่ที่บรรดานบีและรอซูล เคยมาละหมาดตามนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอัลลอฮ์ให้สิทธิอันชอบธรรมแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะดูแลมัสยิดอักซอเหมือนกับที่ท่านได้ดูแลมักกะฮ์พิชิตมักกะฮ์หรือก็ที่ท่านที่ดูแลมะดีนะห์และบรรดาคอลิฟะห์ท่านต่างๆหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่นี้เป็นอย่างดีงามและนี่ก็คือสุดท้ายที่บรรดาผู้ศรัทธาต้องเอาใจใส่กับมัสยิดอักซอที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจาะจงไว้โดยตรงว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางไปรับบัญญัติการละหมาดละหมาดของเรา มี story และ story ดังกล่าวเนี่ยผูกพันกับมัสยิดอักซอนั่นเองครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์